ครับสวัสดีครับนี่เจอกับเชียงใหม่ครับวันนี้ก็จะเดินทาง ไปบริจาคเลือดนะครับที่ รับบริจาคสภากาชาดไทยนะครับที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็จะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้ เอาคร่าวๆแล้วกัน ยามาฮ่า 125i เนี่ยนะครับ คันนี้แหละ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แสงหน่อย มีโอ 125สีขาวนะครับ เข้ากับหมวกกันน็อกพอดี ก็โอเคนะใช้เบาดีนะครับไม่หนัก ขับก็ระวังหน่อยเบานะครับ โอเคเดี๋ยวจะแมวขอขับเดินทางก่อนนะครับ ไม่สะดวกนะครับการเดินทาง จากซอยนี่แหละ โอ้ก็จะดีหน่อยนะครับเกียร์ออโต้ เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อน น้ำมันก็จะหมด ออกถนนใหญ่แล้วขอเดินทางแล้วครับ ไม่สะดวกนะมือเดียว มีหมาแล้วนะ ตายไปไหน ไฟแดงอยู่นะ โอเคครับมาถึงที่ รับบัตรจอดรถนะครับ จอดรถ ไปต่อ ปิดยังไม่รู้เดินหลงละงานนี้ <laughs> จอดรถเต็มนะครับ โอเคโซนนี้ มีปูมีปลาด้วย ตู้ปลาสวยเลย ตรงนี้นะ เรียกว่าดวงตาโลหิตนะครับ เป็นสภากาชาดไทยนะ อยู่ด้านหลังนะครับ มาทำบุญนะครับ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ปิดยังไม่รู้ ปิดนะครับ11ถึง เปิด เที่ยงถึง 16 นาฬิกา เป็นที่มาแต่ปิดนะครับ โอเคมาไม่ทันครับต้องไปทำงานนะครับเลิกงานก็จะมา นึกว่าปิด2 ทุ่ม โอเคครับ มาวันหลังนะครับ